สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อาหารใต้สไตล์โชเล่แกงส้มเล็บมือนางหัวไชเท้า
แกงส้มเล็บมือนางหัวไชเท้าพ่อหัวไชเท้าภาคใต้บ้านพ่อเรียกว่าอะไร
หัวไชบาทามั้ง
เอาจริงๆสิพ่อ
เขาก็เรียกหัวไชเท้านั่นแหละลูกจะให้เรียกหัวไชมือหรือไง อร่อยอันดับแรกเล็บมือนางก่อนจะเอาไปล้างเราขยำเกลือเพื่อไล่คาวก่อนนะครับ นี่ สองมือเลย เล็บมือนางนี่กิโลละ80 บาทนะครับผมซื้อมากิโลครึ่ง120 บาท แล้วก็ล้างอีกสักน้ำสองน้ำนะครับ
มีดีปรีแห้ง ดีปรีสด หัวหอม หัวเทียม ขี้มิ้น แล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ แต่ถ้าใครต้องการน้ำแกงข้นๆ ใส่ตะไคร้ก็ได้นะคะ แต่ส่วนมากแกงส้มเขาไม่ใส่ตะไคร้ค่ะ ละเอียดแล้วก็ใส่กะปิเบลโป๊ะก่าย แล้วก็ตำให้เข้ากัน
หัวไชเท้านี่กิโลละ40 บาทผมซื้อกิโลครึ่ง60 บาท แต่ไม่น่าเชื่อนะครับทุกคนดูสิสามหัวเนี่ยหนักกิโลครึ่ง หัวไชเท้าเนี่ยตอนเด็กๆผมคิดว่าเป็นหัวผักกาดนะครับเนี่ยก็ผมเห็นในการ์ตูนที่กระต่ายกินนะเขาบอกว่ากระต่ายชอบกินหัวผักกาด <laughs> และจริงๆหัวผักกาดมีไหมอะครับถ้ามีอะที่กระต่ายชอบกินเขาเรียกหัวผักกาดหรือว่าหัวไชเท้าใครรู้บอกเด็กชายโชเล่หน่อย <laughs> เมื่อเตรียมของเสร็จแล้วเราก็ไปลงมือแกง อันดับแรกเราต้องลวกเล็บมือนางไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเล็บมือนางนี่ใส่ในหม้อแกงเลยไม่ได้เดี๋ยวเล็บมือนางจะเละหมดเราต้องลวกไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยใส่ในน้ำแกงตอนแกงเสร็จแล้วครับผม ลวกเล็บมือนางเสร็จแล้วก็ตั้งกระทะอีกครั้งใส่น้ำเปล่า เดี๋ยวก็ใส่เครื่องแกงตามได้เลยนะครับไม่ต้องรอน้ำเดือด
Okay.
นี่ <laughs> ค่อยๆค่อยๆ นี่เครื่องแกงสีน่ากินมากเลยครับผม ใส่หมดเลยแล้วก็คนให้เครื่องแกงละลาย น้ำแกงเดือดแล้วก็ใส่หัวไชเท้าค่อยๆค่อยๆ แล้วปิดฝามีไว้ให้หัวไชเท้าสุก เมื่อหัวไชเท้าสุกแล้วก็ปรุง ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำส้มขามเปียก แล้วก็คนให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็ชิม อร่อย อร่อยแล้วก็ยกลงไปรับประทานได้เลย เสร็จแล้วแกงส้มเล็บมือนางหัวไชเท้า ถึงเวลากินครับพี่น้อง อันดับแรกจำไว้นะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้ง ต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับเด็กดีเด็กดี
ผักสดมาแล้วค่ะพ่อวันนี้มีของโปรดพ่อด้วยนะ
อะไร <laughs> หอมมากสตอดอง <laughs> นี่วันนี้กับแกล้มมีทั้งสตอสดแล้วก็สตอดองและนี่ยอดมันปูที่ต้นเราเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็สะเดาก็ที่ต้นเราเอง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าสะเดาที่ต้นเราสูงมากนะลูกแม่เก็บได้ไงเนี่ย
แม่ก็ขึ้นไปเก็บชั้นบนสิพ่อ
อ๋อ
พี่เบลล้างมือแล้วนะคะเด็กดีเด็กดี
ดีมากลูก
ค่ะ อ้าวแล้วหม้อแกงไปไหนแล้วอะพ่อเห็นเหลือแต่แกงในถ้วย
แม่ยกไปแล้วแม่บอกเดี๋ยวฝนตกแล้วจะยกหนีไม่ทัน
โอ้
นี่เล็บมือนาง นี่ เล็บมือนาง หัวไชเท้า น้ำแกง นี่ โอ้ราดได้ทั่วดีกว่านี่ นี่ <laughs> ดี
พ่อแกงส้มเล็บมือนางแต่พ่อทำเหมือนแป้งซาเลยนะ
ยังไงลูก
เอาเล็บมือนางใส่ถ้วยแล้วก็ราดน้ำแกงอะค่ะ
อ๋อใช่หรือเราจะตั้งชื่อแปะซะเล็บมือนางดี <laughs> วันนี้พ่อจะคลุกแบบบ้านๆเลยเนี่ย
ค่ะ สาวสาว
สาวสาวคลุกคลุก
<laughs>
สาวข้าวพี่น้องก็เรียกสาวข้าวเนี่ย สาวทางจานเลยนี่นี่นี่ อย่างร้อยเลย นี่นี่ <laughs> เล็บมือนางเนี่ย อร่อยอร่อยจริงๆพี่น้อง <laughs> มันปู
เล็บมือนางโอ้ใหญ่มากเลยพ่อ <laughs> แล้วก็ หัวไชเท้า ราดน้ำด้วยค่ะ นี่ นี่เดี๋ยวแค่ชิ้นเดียวก่อน กินหัวไชเท้าก่อนเลยค่ะ พ่อ
ค่ะ
หัวผักกาดที่กระต่ายพ่อชอบอะนิ่มกำลังดีเลย
หัวไชเท้า
<laughs> นั่นแหละค่ะไม่นิ่มไปแล้วก็ไม่แข็งเกิน
อ๋อ
โป๊ะกายใช่เลยจริงๆไม่โกหกค่ะ
โป๊ะกาย ใช่เลย จริงๆไม่โกหกค่ะ สะเดาขมๆนี่เขาบอกเป็นยานะลูก น้ำเย็นครับผม อ
อ
ร
ร่อ่ย
อย
ขอบคุณค่ะพ่อตกลงหัวไชเท้าหรือว่าหัวผักกาด
ขอบคุณครับ
<laughs> ฝน
ฝนตก
พี่บ่าว
มาแล้ว
ต่อได้พี่ลอกบ้านป้าเนียงห่วงการต่อได้ลอกสักที ถามแล้วถามลาวถามทุกวันถามนูถามนี้แล้วโรไม้พี่ตอนนี้น้องท้องสอง